สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักของคนโสดสนิทกันก่อนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะ ใครมีประเด็นความรักอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะคะ ดวงตรงนี้ขอให้เป็นคนโสดนะคะ ไม่มีประเด็นความรักเลยนะ ดูดวงตรงสถานะนะคะ จะแม่นยำที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายโดยการใช้ไพ่ tarot นะคะ เมย์จะขออนุญาตเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะ เพราะว่าเรานั้นยังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ ก็จะเปิดเป็นพลังงานทั่วไปก่อน เริ่มเลยนะคะ เช็คท้ายสำรับกันก่อน 5 คทากับหัวนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญ มีไพ่ Ace of Pentacles กับหัว มีไพ่เด็กถือถ้วยกับหัว ที่ผ่านมามีคนเข้ามาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ มีคนเข้ามา offer คุณนะคะ เด็กถือเหรียญเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ช้าหน่อย นะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ชัดเจน แล้วก็ตัวคุณก็ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ความพยายามเข้ามามากเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ เกิดเป็นความสับสนว่าตกลงชอบจริงหรือเปล่านะคะ เลยไม่กล้าคิดว่าจะเป็นคนคุยไหมคนนี้ หรือในทางกลับกันเราอาจจะไปชอบใครสักคนนึง แต่ว่ากล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าที่จะไปเปิดใจกับเขาว่าเราชอบเขาหรืออะไรแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะชอบคนนี้หรือเปล่า แค่อยากดูๆไปก่อนนะคะ เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เลยยังต้องโสดสนิทอยู่นะคะ เนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ต้องดูไปก่อนแหละนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ ทีละใบเลย 2 คทาที่กลับหัวนะคะ คนที่ผ่านเข้ามาช่วงนี้นะคะ ยังไม่มีใครที่แบบจะมีอนาคตร่วมกันได้ ยังไม่ได้สานต่อกับใครนะคะ แล้วตัวคุณเมย์มองว่าอาจจะยังไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้ล็อกเป้าหมายด้วยนะคะ ยังดูๆไปก่อนจริงๆนะยังเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเรา แต่อย่างไรก็ตามมันมีไพ่10เหรียญนะ ลึกๆในใจคุณมีคนรักในอุดมคติของคุณเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ ว่าคุณอยากได้คนแบบไหนนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณยังไม่แน่ใจกับคนที่เรียบๆเคียงๆกันอยู่ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังไม่ใช่นะคะ คือคุณรู้ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร แล้วก็มันมีอุดมคติของเรื่องของการมีคนรักที่ดี มีการแต่งงานกันหรืออะไรแบบนี้นะ อยากได้คนสไตล์ไหนเนี่ยคุณมีอยู่ในใจอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ที่ผ่านๆมามันก็เลยยังไม่ถูกตัวนะคะ ก็คือ2ถ้วยก็ยังกลับหัวอยู่แปลว่ายังไม่ได้เลือกใครนะคะ ยังไม่ใช่คนที่เป็น10เหรียญของคุณนั่นเองนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานที่ผ่านมานะ แต่ว่าในช่วงของพฤษภาคมเนี้ยนะคะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะ จะมีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น จนสามารถทำให้คุณตัดสินใจที่จะไปข้างหน้ากับเขาได้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปกันได้นะคะ จะไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาที่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะ คนคนนี้นะคะจะทำให้คุณตัดสินใจได้ คิงถือดาบคือการตัดสินใจใช้เหตุผลนะคะ กลั่นกรองมาดีแล้วว่าคนนี้ผ่าน QC คุณแน่นอน 10 เหรียญก็คือคนในอุดมคติของคุณนะคะ แล้วก็มี transformation คือไพ่ Death นะคะ คุณกับเขาก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ก็คือมีการสานต่อความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะค่อยๆเริ่มจากคนคุยแล้วก็ไปเรื่อยๆเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้นะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นไพ่ The Fool คือการเปิดใจเต็มที่เลย กล้าที่จะเสี่ยงแล้วคนนี้นะ มีหวังว่าจะมีคนที่ทำให้คุณกล้าเสี่ยงเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ว่าจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงของกลางเดือนไปแล้วอาจจะได้เจอนะคะ แล้วก็ค่อยๆสานต่อกันไปนะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีสเปคที่ตั้งเป้าไว้ชัดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันปุบปับ แล้วก็ไม่มีไพ่ที่เกี่ยวกับเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ว่าจะเป็นการแบบคัดกรองคนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคุณพฤษภแต่แนวโน้มอ่ะคุณจะเจอเร็วๆนี้แหละ ไอ้คนที่สามารถพัฒนากันได้นะคะ ก็ข่าวดีกำลังจะมาแล้วนะ และเมย์ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย น่าจะมีคนให้เลือกแหละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เริ่มจาก Romance Angels นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ ลองมาดูกัน Finance and Career นะคะ Love yourself first แล้วก็ Retreat คนคนนี้นะคะ ในอนาคตที่คุณจะได้เจอเนี่ย จะได้เจอผ่านทางงานนะคะ ผ่านทางการทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านายนะคะ เป็นลูกน้องอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่เราติดต่อประสานงานด้วยนะ ถ้าคุณทำธุรกิจก็คือลูกค้านั่นแหละค่ะ หรือว่าคู่ค้าของคุณนะคะ มีโอกาสจะได้เจอผ่านตรงนั้น ผ่านตรงนั้นก็หมายถึงเขาอาจจะแนะนำให้เราได้เจอนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเขาเองอะนะคะ ก็จะเจอในแวดวงของการงานนะ แล้วก็มี Love Yourself First นะคะ อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ตรงนี้อย่าลืมว่าอย่าไปทุ่มเทให้กับใคร 100% หมดหน้าตักตั้งแต่เริ่มคบนะคะ ต้องรักตัวเองไปด้วยนะคะ ในขณะที่ดูใจกันไป แล้วความสัมพันธ์มันจะดี มันจะราบรื่น มีไพ่ Retreat เมื่อคุณเจอคนนี้ คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยจะใช้เวลาร่วมกันอย่างมากนะคะ เป็นไปได้ว่าเรียนรู้กันโดยการเจอกันบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่รักทางไกลแบบนั้น แต่ว่า retreat ก็หมายถึงการใช้เวลาร่วมกัน ทำความรู้จักกัน หรืออาจจะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ คำแนะนำอย่าลืมด้วยนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปทุ่มเท 100% นะ ค่อยๆทำความรู้จัก ค่อยๆคบ ค่อยๆรักกันไปนะคะ ตามธรรมชาตินะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็น Angel Answer นะคะ Remain positive Improving health นะคะ Trust จักรวาลมีคำแนะนำให้คนโสดว่าต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าในระหว่างที่รอเจอคนที่ใช่ออกกำลังกายนะคะ เปลี่ยนอาหารให้มันถูกสุขลักษณะนะคะ อาหารที่ทำให้เรา healthy อ่ะนะ ลองดูนะคะ ถ้าใครน้ำหนักเกินอยู่แล้วอยากสวยอยากหล่อก็ลองออกกำลังกายดูเสริมกล้ามเนื้อนะคะ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงบุคลิกภาพนะ ตรงนี้ได้หมดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ health เนี่ยเมย์มองว่ามันลึกลงไปอีก เพราะว่าเราดูดวงคนโสดนะ เหมือนจักรวาลอยากแนะนำให้เราดูแลตัวเองทำสวยทำหล่อแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงสุขภาพจิตด้วยนะ ถ้าเราเครียดจากการทำงาน ก็ควรจะมีอะไรที่เป็นกิจกรรมผ่อนคลายนะคะ เมื่อเราอารมณ์ดีหรือว่าเราดูดีเนี่ย มันจะดึงดูดนะคะ คนที่ใช่เข้ามาหาเราได้เร็วขึ้นหรือว่าได้ง่ายขึ้นนะ ลองเอาคำแนะนำนี้ไปใช้นะคะ มีไพ่ Remain Positive อยากให้คิดบวกตลอดนะคะ ว่าเดี๋ยวคนที่ใช่ก็จะเข้ามาในชีวิตเองนะคะ ไม่ต้องไปตั้งแง่ว่า เจอแต่คนที่ไม่ใช่เลยต้องตัดทิ้งตัดทิ้งนะคะ เปิดใจให้กว้างไว้เลย เดี๋ยวเขามาเองนะคะ แล้วก็ trust ก็หมายถึงอยากให้ไว้เนื้อเชื่อใจพลังจักรวาลว่าเขาเนี่ยจะจัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับทุกๆคนแหละ เมื่อเวลาของคนคนนั้นมาถึงนะคะ เขาให้ทุกคน จักรวาลรักทุกคนแล้วก็ยุติธรรมเสมอนะคะ เขาจะจัดสิ่งที่เหมาะสมกับเรามาให้เราในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ คิดบวกนะคะ สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ในชีวิตของคุณนะ ก็ยังไงก็ขออวยพรให้สมหวังทุกคนนะคะ รวมถึงเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณพฤษภด้วยเมย์ก็ขออวยพรวันเกิดให้เลยละกันว่า ขอให้สมหวังในความรัก ขอให้ได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่จะสามารถอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นคนที่ตรงสเปคคุณทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงเรื่องของการงานการเงินก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จด้วยสุขภาพดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะ ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ รวมถึงว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะเมย์มีดวงให้ดูหลายแบบมากนะคะ ดวงรายวันก็มีนะคะ เดี๋ยวนี้มีดวงรายวันมาครึ่งปีแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูลองดูได้นะ เมย์ลงให้ตั้งแต่ช่วง4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ค่อยๆลงไปทีละราศี ถ้าไม่สะดวกจะดูตอนดึกก็เปิดมาดูตอนเช้าเลยทีเดียวก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นดวงของวันนี้เลยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ